วิธีทำปูดำไข่ดองน้ำปลานะคะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวสูตรเด็ด แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเคเลด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำน้ำปลาเคี่ยวกันก่อนค่ะ น้ำตาลปี๊บที่แค่เลใช้ใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยหัวน้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัม หัวน้ำปลาแนะนำให้ใช้เป็นหัวน้ำปลาอย่างดีจะทำให้มีความอร่อยกลมกล่อมนะคะ น้ำปลา สามร้อย กรัม น้ำเปล่าก็ต้อง สามร้อย กรัมค่ะ ใช้ในสัดส่วนที่เท่ากันระหว่างน้ำปลากับน้ำเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างมาเทใส่หม้อเพื่อที่จะทำการเคี่ยวกันค่ะ ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บที่แค่เลเลือกใช้ แค่เลจะเลือกใช้น้ำตาลปี๊บที่มีความสีเหลืองๆ เขาจะมีสีเหลืองๆมันๆแบบนี้นะคะ แค่เลว่ามันอร่อยกว่าน้ำตาลปี๊บทั่วไปนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการเปิดไฟได้เลยเพื่อที่จะทำการเคี่ยวนะคะ หรือว่าต้มให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดไฟได้เลย ไม่ต้องตั้งเคี่ยวต่อ ถ้าเคี่ยวต่อเดี๋ยวเขาจะเหนียว เพราะว่าส่วนผสมมีน้ำตาลปี๊บเนาะ ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะมาทำปูนะคะ ปูแค่เลใช้เป็นปูดำไข่ ยังไข่ไม่เยอะมากค่ะ น็อกน้ำแข็งเขาก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวก็ใช้กรรไกรมาตัดเชือกที่เขาผูกปูมาออกให้หมดก่อน ที่เขาใช้เชือกผูกปูมาก็เพราะว่าไม่ให้ปูหนีบเรานะคะ เพราะว่ากล้ามปู กล้ามปูดำเขาใหญ่เนาะ ถ้าหนีบทีก็นิ้วแทบขาดเลยนะคะ ตัดออกให้หมดเลย จากนั้นก็ใช้แปรงสีฟันใหม่ๆนะคะ ทำการขัดค่ะ ขัดตามซอกๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ขัดเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นพวกตะไคร่นะคะ เศษดินนะคะ เยอะมากเลย ขัดออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดำปีเลย จากนั้นเราก็ทำการแกะปูจากตรงด้านท้องนะคะ แล้วก็ทำการแกะตรงกระดองค่ะ ตรงนี้จะแกะยากนิดนึง เพราะว่าปูน่ะเขาเป็นปูสดเนาะ ยังไม่ได้นึ่งนะคะ ค่อยๆแกะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไข่ไม่มาก แค่เพิ่งจะเริ่มไข่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เริ่มมีไข่ฝักอ่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะดึงตรงนี้ออกให้หมดนะคะ ตรงนี้ต้องดึงออกนะ เพราะว่ามันทานไม่ได้ค่ะ แล้วในส่วนของปากตรงนี้ก็ดึงออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานจะได้ไม่ทิ่มปากเนาะ หรือเวลาเราทำขายจะได้ดูน่าทานนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกเสร็จเรียบร้อยก็ล้างทำความสะอาดเบาๆอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ถัดไปแค่เลก็จะใช้กรรไกรตัดตรงกลางนะคะ เพื่อให้เขาเป็นชิ้นๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของกระดองปูก็ใช้กรรไกรตัดแต่งเอา ตรงที่แหลมๆเนี่ยตัดออกให้หมดค่ะ จะได้ไม่ทิ่มปากนะเมื่อเวลาเราทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ล้างเบาๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าไข่อ่อนๆเขาจะเริ่มมีแล้วนะคะ บางตัวไข่เขาก็จะเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ในส่วนของกล้าม แคเลลืมบอกไป แคเลใช้ สากนะคะ สากที่ว่าตำพริกเนาะทุบเบาๆเพื่อให้เขาทานง่ายค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำโซดาเย็นๆนะคะ ใส่ลงไปแช่ ห้า นาที แช่ด้วยน้ำโซดาจะทำให้เนื้อเขาสดหวาน แล้วก็ลดกลิ่นคาวได้เยอะเลยค่ะ เมื่อครบเวลา ห้า นาที เราก็นำปูนะคะมาเรียงใส่กล่องเพื่อที่จะทำการดองน้ำปลากันค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆรินน้ำออก เพราะว่าเดี๋ยวไข่เขาจะออกหมดเนาะ จากนั้นเมื่อน้ำดองน้ำปลาที่เราทำไว้เมื่อต้นคลิปเย็นแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำปลาตรงนี้ต้องเย็นเนาะ ถ้าเราใส่ไปตอนที่ร้อนๆเนี่ย แทนที่เราจะได้ปูไข่ดองน้ำปลาจะเป็นปูสุกแทนนะคะ จากนั้นก็ปิดฝากล่องให้เรียบร้อย แล้วนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นทั้งหมด หก ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วันค่ะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ น้ำมะนาวสดนะคะ ตามด้วยกระเทียม พริกเขียว แล้วก็ผักชี ผักชีใช้ทั้งต้นแล้วก็ทั้งรากเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าต้มสุกนะคะ น้ำสะอาดค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็นำทุกอย่างมาใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเอาไว้ทานคู่กับปูไข่ดองแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวของเรา น่าทานมากเลยนะคะ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่เลดองไว้ หก ชั่วโมงนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ